นี่ห้องของหลานนะ คืนนี้นอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคุยกัน หลานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ท่านตาคะ แล้วไบอันล่ะคะ นาราเห็นไบอันมีผ้าพันแผลที่ข้อมือ ไบรอันน่าจะได้รับบาดเจ็บ นาราเป็นห่วงไบรอันค่ะ
ไม่ต้องห่วงไบอันหรอก เขาไม่เป็นไร
แล้วนาราจะได้เจอไบรอันอีกไหมคะ
ตาว่านาราพักผ่อนก่อนนะ พรุ่งนี้เราค่อยคุยกัน ตาไปก่อนนะ
โอ๊ย แล้วจะติดต่อไบรอันยังไงล่ะเนี่ย โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา หวังว่าวันนี้คงจะได้เจอไบรอันนะ ออกไปหาท่านตาดีกว่า เอ๊ะ ท่านตาอยู่ไหนนะ ไปดูห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนี้ต้องเป็นห้องปรุงยาแน่ๆเลย แต่ทำไมมีหม้อปรุงยาหลายใบจัง ท่านตาไม่อยู่นี่ ไปดูห้องอื่นดีกว่า โอ้โห หนังสือท่านตาเยอะจัง แต่เอ๊ะ เหมือนห้องเรียนมากกว่าห้องหนังสือนะเนี่ย ตกลงที่นี่ที่ไหนกันแน่ เหมือนโรงเรียนมากกว่าบ้านคนนะเนี่ย หรือว่า ใช่แล้วนาลา ที่นี่คือนอร์ทบรูค โรงเรียนฝึกพลังเวท สำหรับผู้ที่เริ่มหัดเป็นแม่มดอย่างเธอไงนาลา พี่ซูซาน ดีใจจังเลยค่ะ ที่ได้เจอพี่ซูซาน นาลายังไม่ได้ขอบคุณพี่ซูซานเลย ที่ช่วยนาลา ขอบคุณมากๆนะคะ เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอก แล้วพี่ซูซานเจอไบรอันหรือเปล่าคะ ตั้งแต่เมื่อวาน นาลายังไม่เจอไบรอันเลย ก็ไบรอันเขาไม่ใช่คนที่นี่ เขาจะมาอยู่ที่นี่ให้เธอเจอทำไม ไม่ใช่คนที่นี่ หมายความว่ายังไงคะ ไบรอันก็เป็นพ่อมดไม่ใช่เหรอคะ แล้วไบรอันก็ช่วยนาลาให้มาหาท่านตาด้วย เขาจะไม่ใช่คนที่นี่ได้ยังไง เรื่องนี้เธอต้องไปถามท่านซีมอนเองนะ ถามท่านตาอีกแล้ว เมื่อวานนาลาถามท่านตาไป ท่านตายังไม่ตอบนาลาเลย ให้นาลารอคุยกันวันนี้ แต่วันนี้นาลายังไม่เจอท่านตาเลย ท่านซีมอนไปประชุมกับท่านแอนโทเนียอยู่ อีกสักพักก็คงกลับ ประชุมเหรอคะ เรื่องอะไรคะ พี่ซูซานรู้ไหม นี่นาลา เธอจะไปยุ่งอะไรกับเขาด้วย ท่านผู้นำเขาจะประชุมเรื่องอะไรกัน ก็เรื่องของเขา ถ้าเขาอยากบอก เดี๋ยวเขาก็มาบอกเองนั่นแหละ โธ่ พี่ซูซานก็ไม่รู้ ทำไมฉันจะไม่รู้ แต่ฉันไม่อยากบอกเธอหรอก จริงเหรอคะ รู้จริงหรือเปล่านะ หรือแกล้งทำเป็นรู้มากกว่า เขาก็ไปประชุมกันเรื่องผู้นำคนใหม่ของเผ่าโลเครสนะสิ ที่จะมาแทนท่านเอริกไง ผู้นำคนใหม่ เผ่าโลเคสไม่มีผู้สืบทอดเหรอคะ จริงๆ ท่านเอริกก็เพิ่งได้ตำแหน่งหัวหน้าเผ่าโลเครสเมื่อสองปีที่แล้วนี่เอง คงยังไม่ได้หาผู้สืบทอดไว้มั้ง อ้าว แล้วแบบนี้ใครจะมาเป็นหัวหน้าเผ่าโลเครสล่ะคะ เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้นะ
ว่าไงซูซาน วันนี้มาถึงนี่เลย มาหานาราเหรอ
เปล่าค่ะท่านซีมอน ซูซานแค่มาเดินเล่นเฉยๆ ซูซานไปก่อนนะคะ อ้าว พี่ซูซานจะไปแล้วเหรอคะ พี่ซูซานไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ
ซูซานเขาเป็นแม่มดระดับสูงแล้ว เขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก ยังไงต้องขอบใจซูซานด้วยนะ ที่ช่วยนารา
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นซูซานไปก่อนนะคะ
เป็นไงนาราหลานตา เมื่อคืนหลับสบายดีไหม
ก็สบายดีค่ะ ท่านตา เมื่อวานท่านตายังไม่ตอบนาราเรื่องไบรอันเลย พี่ซูซานบอกว่าไบรอันไม่ใช่คนที่นี่ คือยังไงกันแน่คะ ไบรอันก็เป็นพ่อมดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ ไบรอันเป็นพ่อมดลูกครึ่ง พ่อไบรอันเป็นมนุษย์ แม่ของไบรอันเป็นแม่มด แต่ไบรอันเติบโตในดินแดนมนุษย์ เพราะฉะนั้นไบรอันจึงไม่ใช่คนในดินแดนกริมเมอร์บรูค
อ๋อ แต่ไบรอันก็มีพลังเวทนี่คะ ไบรอันใช้พลังเวทมนต์ได้ แปลว่าแม่ของไบรอันเป็นคนสอนเหรอคะ
ไม่ใช่หรอก แม่ของไบรอันเคยส่งไบรอันมาเรียนที่โรงเรียนฝึกพลังเวทแห่งนี้ ไบรอันเรียนเก่งมาก ไบรอันเป็นลูกศิษย์ของตาด้วยนะ
นาราเห็นไบรอันมีไม้กายสิทธิ์ที่ท่านตามอบให้ด้วย
ใช่ ตาให้เป็นรางวัลตอนที่เขาสอบคะแนนพิเศษได้ แต่หลังจากที่พ่อกับแม่ของไบรอันเสียชีวิต ไบรอันก็ไม่ได้กลับมาเรียนที่นี่อีกเลย ไม่งั้นป่านนี้คงได้เป็นพ่อมดระดับสูงไปแล้ว
อ้าว ทำไมไบรอันไม่กลับมาเรียนล่ะคะ
เป็นเพราะแม่ของไบรอันสั่งไว้ก่อนตายว่าไม่ให้กลับมาเรียนที่นี่อีก
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ตอนแรกตาก็ไม่รู้หรอก จนกระทั่งตากับคาร่าได้เดินทางไปยังดินแดนมนุษย์ เพื่อที่จะขอให้ไบรอันช่วยดูแลนาราและพานารามาที่นี่ ไบรอันตอบรับทันที ตาประหลาดใจมาก
อะไรนะคะ แปลว่าเรื่องนี้แม่ของไบรอันรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเหรอคะ เพราะถ้าไบรอันเรียนต่อ ไบรอันก็จะได้เป็นพ่อมดระดับสูง แล้วทีนี้ไบรอันก็ไม่สามารถเข้าใกล้นาราและช่วยนาราได้ ใช่ไหมคะท่านตา
ใช่ ถูกต้อง นาราเก่งมาก หัวไวมากเลยนะ สามารถเข้าใจเรื่องราวได้รวดเร็วมาก สมกับที่เป็นหลานตาจริง
แล้วแบบนี้ไบรอันจะกลับมาเรียนอีกไหมคะ
ๆ เรื่องนี้ตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นาราไปหาไบรอันได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก นารายังมีพลังไม่มากพอในการเข้าออกประตูข้ามมิติ วันนั้นที่นาราเข้ามาได้ เป็นเพราะไบรอันใช้พลังเวทช่วยส่งนาราเข้ามา นาราถึงผ่านประตูเข้ามาได้
หรอคะ
ตาว่าเราไปกินมื้อเที่ยงกันเถอะ ตามีเรื่องคุยกับนาราเยอะแยะเลย
ที่ไบรอันช่วยนาราคงเป็นเพราะแม่ของไบรอันสั่งไว้สินะ ตอนนี้นาราปลอดภัยแล้ว คงหมดหน้าที่ของไบรอันแล้ว ไบรอันก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาหานาราอีก จะบอกลากันสักคำยังไม่มีเลย นาราคงต้องเลิกคิดถึงไบรอันแล้ว เพราะไบรอันยังไม่คิดถึงนาราเลย นารา ดูเธอไม่มีสมาธิเลยนะ ตอนนี้พลังพิเศษของเธอยังไม่ได้รับการฝึกที่ถูกต้อง บางทีสิ่งที่เธอคิดอยู่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เฮ้อ เมื่อคืนฝันถึงไบรอันเฉยเลย เราต้องลืมไบรอันให้ได้
นารา กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านตา
งั้นไปหาท่านแอนโทเนียกัน
เป็นยังไงบ้างนาลา นอนที่โรงเรียนฝึกพลังเวทมาสองคืนแล้ว เจ้าคงนอนหลับสบายดีนะ หลับสบายดีค่ะท่านแอนโทเนีย เอาล่ะ โอนิกกับเลนเข้ามาได้ นี่คือโอนิก เป็นหลานของท่านเอริก ส่วนนี่คือเลน เป็นหลานของท่านผู้เฒ่าแห่งเผ่าพันธุ์โลเครส เจ้าทั้งสองคงรู้แล้วสินะ ว่าท่านเอริกโดนลงโทษเรื่องอะไร ทราบแล้วค่ะ
ทราบแล้วครับ
ข้าจะให้โอกาสเจ้าทั้งสองเข้าแข่งขัน เพื่อคัดเลือกการเป็นผู้สืบทอดเผ่าพันธุ์โลเคส แทนท่านเอริก โดยที่ใครสามารถฝึกพลังเวทได้ถึงระดับสูงก่อน คนนั้นจะได้เป็นผู้สืบทอดของเผ่าพันธุ์โลเครส และจะได้รับการฝึกพลังเวทขั้นสูงสุดต่อไป เพื่อดำรงตำแหน่งหัวหน้าเผ่าพันธุ์โลเครส เจ้าทั้งสองจะรับการแข่งขันครั้งนี้ไหม
รับครับ
รับค่ะ เอาละพวกเจ้าทั้งสามจงจำไว้ ให้ตั้งใจฝึกให้เต็มที่ เพื่อที่จะได้เป็นหัวหน้าเผ่าพันธุ์ของพวกเจ้าได้อย่างสมเกียรติ การฝึกพลังเวทจะเริ่มขึ้นในอาทิตย์หน้า พวกเจ้าออกไปได้แล้วค่ะ
ครับ
ไบรอันเข้ามาได้ ไบรอันเหรอ?